สวัสดีค่ะ ขึ้นมาบนเขามาเห็นแตงระเบิดมาถ่ายรูปให้ดู ปีที่แล้วฉันเห็นอยู่ประเทศกรีกฉันเอาเม็ดมันไปจากกรีกเนาะเอาไปปลูกแต่ว่ามันก็บ้านมันไม่เป็นลูกให้ สงสัยมันหนาวเนาะ หลายๆจ้ะ ฮัลโหล ข้างๆก็เป็นสวนจ้ะนะ ดูกระบองเพชรมีแต่ต้นใหญ่ๆข้างล่าง ยังใหญ่ใหญ่ กระบองเพชรเป็นพันปีแล้ววะเนาะ หลายมากพี่น้อง รสชาติมันจะขมเริ่มบอก รสชาติมันขมมากจ้ะฉันเคยชิมแล้ว มันเหมือนแตงจ้ะ มีดอกมันจ้ะดอกก็เหมือนแตง เนาะหลายๆจ้ะนู่น ตรงไหนก็มีเนี่ย เต็มเลยเนาะข้างบนก็มี ให้ฉันลงมาถ่ายนี่ข้างล่าง ลงมาถ่ายข้างล่าง เนาะ เห็นไหมนะ จะไปถ่ายปลาใหญ่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ว่าต้นนุ่นแดงดอกหลายนู่น มันจะเป็นขนๆเนาะใบก็ขนหนามก็หนามมันอะเนี่ยก็ลูกมันก็เป็นหนามจ้ะ ฉันเคยชิมดูแล้วพอกัดมันระเบิดใส่ปากขมปี โอเคจ้ะ ให้ดูนิดหนึ่ง เนาะ นู่น อยู่ข้างบนนู่นจ้ะ ปะโอเค เฮ้